ความรู้สึกของผม ปอมาพบหมอตั้งแต่อายุ2 ขวบกว่า เพราะไม่สนใจสิ่งแวดล้อม ไม่สบตาคน และเล่นกับตัวเองตลอดเวลา หมอวินิจฉัยว่าปอเป็นออทิสติก และให้เข้าโปรแกรมกระตุ้นพัฒนาการ ครูได้สอนปอหลายอย่างตั้งแต่ให้ทำตามคำสั่งง่ายๆ ให้รู้จักเล่นของเล่น ขีดเส้นตรง เส้นดิ่ง รู้จักจับคู่สิ่งของ รวมไปถึงสอนให้รู้จักพูด ปอฝึกอยู่ 5 ปี แรกๆก็มาทุก2 สัปดาห์ ต่อมาเดือนละครั้ง ต่อมาก็ทุก2 เดือน ครูจะมอบหมายงานให้พ่อแม่ไปฝึกลูกที่บ้านด้วย เพื่อให้การเรียนรู้ของปอเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ตอนอายุ 5 ขวบ ปอยังมีอาการเหม่อลอย แยกตัวและเล่นคนเดียว อายุ 7 ขวบ การสบตายังไม่ค่อยดี และยังพูดสับสน วันนี้ปออายุ 12 ปีแล้ว กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในชั้นเรียนปกติ และมีการเรียนพิเศษช่วงเสาร์อาทิตย์เป็นบางวิชา ระหว่างที่ตรวจปอ หมอแทบไม่พบอาการผิดปกติใดๆเลย ปอคุยไม่หยุด พูดเรื่องความใฝ่ฝันของตนที่จะทำธุรกิจในอนาคต หมอให้ปอลองเติมข้อความในแบบสำรวจความรู้สึกของวัยรุ่น นี่เป็นข้อความบางข้อที่ปอเขียนแล้วหมอรู้สึกประทับใจว่า ออทิสติกช่างเขียนได้ขนาดนี้เชียว เมื่อฉันพบอุปสรรคจะสู้ เปรียบเทียบกับครอบครัวอื่นๆ ครอบครัวของฉันดีมาก คุณแม่ของฉันเก่ง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อจะลืมเวลาที่เป็นทุกข์ ฉันเชื่อว่าฉันมีความสามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง ฉันหวังว่าฉันจะพบบันไดสู่ความสำเร็จ ถ้าฉันเป็นหัวหน้า ฉันจะทำให้ดีที่สุด วันหนึ่ง ฉันต้องประสบความสำเร็จ สิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดคือความรัก ถ้าฉันโตขึ้น ฉันต้องประสบความสำเร็จ ความรู้สึกของปอ เด็กชายออทิสติก ปัจจุบันอายุ 12 ปีแล้ว